สวัสดีค่ะ บอลบอลในวันนี้นะคะ ขอหยิบยกข่าวของอาร์เซนอลมาพูดถึงเพื่อต้อนรับ การแข่งขันในค่ำคืนนี้แล้วกันนะคะ สำหรับทีมอาร์เซนอลเนี่ยก็มีศึกฟาดแข้งติดๆกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะนะ เนื่องจากในกลางสัปดาห์ในกลางสัปดาห์นะคะ ทีม ก็จะลงแข่งนะคะ เอเวอร์ตัน อันนี้มีแข่งไปแล้วเนาะ ก็จะมีต่อด้วยสำหรับ ค่ำคืนนี้ก็จะเป็น อาร์เซนอลพบกับบอร์นมัธนะคะ ก็สำหรับบอร์นมัธเนี่ยก็เป็นทีมรองบ๊วยของตารางอยู่นะคะ แข่งกับ ทีมอันดับหนึ่งของตาราง ก็ต้องมาดูค่ะว่า รอบนี้นะคะจะทำให้หนีจากการตกชั้นแบบหนักๆหรือไม่ ซึ่งแน่นอนเราเชื่อว่าทาง บอร์นมัธเนี่ยเขาก็น่าจะเตรียมตัวนะคะ แล้วก็สู้ยิบตากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเก็บคะแนนในรอบนี้ให้ได้ค่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ เจอกันมาทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ สิบสาม นัดนะคะ โดยอาร์เซนอลเนี่ยทำผลงานดีกว่าชนะได้ถึง สิบ นัด ส่วนบอร์นมัธนะคะ รองบ๊วยของตารางเนี่ยชนะเพียง หนึ่ง นัดนะคะ แล้วก็มีเสมอกัน สอง นัด โดยครั้งล่าสุดนะคะ ก็ฟาดแข้งกันไปช่วงต้นฤดูกาลนะคะ โดยเจอปืนใหญ่ของเรานะคะ บุกไปถล่ม สามประตูต่อศูนย์ เกมนี้นะคะ ทัพปืนใหญ่เนี่ยต้องการเก็บ สาม แต้มให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากเกม คู่หัวค่ำเนี่ย อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เนี่ย พวกเขาจะโดนไล่มานะคะ ก็ เหลือเพียงแค่ สอง คะแนน ดังนั้นนะคะ อาร์เซนอลจึงต้อง คว้า สาม แต้มนี้ให้ได้นะคะ เพื่อหนีห่างจากแมนซิตี้ไปอีกค่ะ อย่างฝั่งของบอร์นมัธเองเนี่ย เขาก็พยายามเร่งฝีเท้าเช่นกันนะคะ เพื่อให้หลุดจากรอบของการตกชั้นนะคะ ก็รู้กันอยู่เนาะ มันอาจจะเป็นเรื่องยากแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในค่ำคืน นี้นะคะ ก็ต้องมาดูค่ะ เพราะว่า เขาเนี่ยจะเสี่ยงที่จะตกอันดับหรือไม่นะคะ เพราะไม่งั้นต้องเสี่ยงตกไปเล่นในศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพ ในฤดูกาลหน้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนักหน่วงพอสมควรสำหรับทางบอชมัธนะคะ มาดูความพร้อมของทางอาร์เซนอลกันบ้างนะคะ ก็มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของทีมนะคะ เขาก็ ลองแล้วนะ สองเกมนัดล่าสุดเนี่ย เขาลองเอาเลอันโดร ทรอสซานะคะ มาเป็นกองหน้า แล้วก็ทำชัยชนะให้กับทีมได้นะคะ เกมนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเอา เลอันโดร ทรอสซาเนี่ย มาเป็นกองหน้าอีกก็ได้นะ แต่ต้องคอยติดตามดูนะคะว่า เขาจะมี วิชาหรือว่ามีอะไรแอบอยู่ในนี้หรือเปล่านะคะ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าตัวหลักเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือลงเล่นเป็นตัวสำรองไปก่อน ส่วนความพร้อมของบอร์นมัธนะคะในเกมนี้กุนซือ แกรีไอนิสเนี่ยก็คงไม่มีทางเลือกมากนักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเอาเป็น ทีมนะคะชุดเดิมลงเล่นลงบู๊กับอาร์เซนอลไปก่อน เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ต่อมานะคะข่าวของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่งดีกว่าค่ะ สำหรับทีมนี้ก็จะมี ศึกแดงเดือดนะคะ ลงเล่นในส่วนของวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอมาอัปเดตนะคะในความคืบหน้านะคะ สัญญาฉบับใหม่ของดาบิด เด เค อาร์ และอเลฮานโดร กานาโซนะคะ สองค้าแข้งนะคะ นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนนะคะ โรมาโนเนี่ย เขามีการอัปเดตความคืบหน้า ความคืบหน้าสัญญาฉบับใหม่นะคะ ของสองค้าแข้งนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็มีดาบิด เด เค อาร์ และอเลฮานโดร กานาโซนะคะ เริ่มด้วยที่ เด เค อาร์ นะคะ คนนี้เขาเหลือสัญญากับ แมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ประมาณเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยทางสโมสรเนี่ยมี แน่ว่าน่าจะมีการยืดสัญญาไปอีกหนึ่งปีนะคะ ถึงมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเขาจะมีการเจรจา ตกลงนะคะ กับค่าเหนื่อยเนี่ยไปถึงขนาดไหนนะคะ ทางโรมาโน่เนี่ยเขาก็โพสต์ผ่านบัญชี Twitter ของเขานะคะว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ เด เค อาร์ ยังคงดำเนินต่อไป และทาง เด เค อาร์ ก็ยังอยากอยู่กับสโมสรต่อ ซึ่งทาง แมนยูไนเต็ดเนี่ยหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงได้ด้วยดี ด้วยค่าเหนื่อยที่แตกต่างจากเดิม ส่วนดาวรุ่งนะคะ วัย สิบแปด ปีอย่างอเลฮันโด กานาโซคนนี้นะคะ ก็เหลือสัญญากับปีศาจแดงนะคะ จนถึงมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โรมาโน่เนี่ยเขาเผยว่าทางสโมสรกำลังเร่งเจรจาสัญญาใหม่ของเขาอยู่ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ข้อตกลงเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์เท่านั้น และต้องจัดการดีลนี้ให้เสร็จก่อนซัมเมอร์ค่ะ ทาง เด เค อา เนี่ยเขาลงเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัด ทุกรายการนะคะ เสีย สามสิบเจ็ด ลูกเก็บได้ สิบหก คลีนชีท ขณะที่กานาโซลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด ทุกรายการแล้วนะคะ ทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์นะคะ คิดว่าน่าจะฝีมือดีพอทีเดียวนะคะ ถึงมีการต่อสัญญาต่อไปอีกปีหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลือของการพูดคุยทำข้อตกลงกันนะคะ ดีลทั้งสองฝ่าย ถ้าไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากนี้ คิดว่าสองนักเตะค้าแข้งเนี่ยก็คงจะอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปค่ะ สำหรับสองข่าวนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่มีให้เรานะคะนำมาสรุปและพูดคุยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ